สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่ใหม่จะสอนเรื่องสถิติม.2 ค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ น้องๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ใหม่ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับสถิติม.2 นะคะ พี่ใหม่จะพูดถึงในส่วนที่เป็นค่ากลางของข้อมูลนะคะน้องๆ ถ้าอยากจำได้ไปหากระดาษมาจดตามนะคะ เขียนไปพร้อมๆกันเลย เขียนหัวข้อนิดนึงเนาะ สถิติม.2 พี่จะพูดในหัวข้อใหญ่ๆนะคะ ก็คือค่ากลางของข้อมูลค่ะ ค่ากลางของข้อมูล ขยับนิดนึงเนาะ ค่ากลางของข้อมูล ค่ากลางคืออะไรคะ ค่ากลางเนี่ยเขาจะแตกย่อยไปอีกรอบนึงนะคะ เป็น3ค่าใหญ่ๆที่น้องจะต้องทำให้ได้ค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ยากเลยนะ และพี่อยากให้น้องทุกคนทำได้ เพราะว่าบทนี้เนี่ย ถือว่าเป็นบทที่ง่ายนะคะ แต่ถ้าเราไม่รู้วิธี น้องก็จะทำไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยง่ายมากๆ สมควรที่จะเก็บคะแนนเรื่องนี้ให้ได้นะคะ ค่ากลางของข้อมูลตัวแรกที่พี่จะพูดถึงนะคะ ก็คือ x bar ค่ะ x แล้วก็มีขีดบนหัวอย่างนี้นะคะ เรียกว่า x bar ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะเขียนว่า arithmetic mean ตัวหน้าเราจะไม่คุ้นนะคะ แต่คำว่า mean เนี่ย พี่ว่า น้องๆทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้ว คำว่าค่า mean mean ก็คือตรงกลางถูกปะ ค่ากลาง ค่าเฉลี่ยไงคะ arithmetic mean เนี่ยคือค่าที่อยู่ตรงกลาง เวลาเราจะเฉลี่ย ให้เรานึกถึง สมมุติเราไปกินอาหารที่ร้านใดร้านหนึ่งกับเพื่อน 5 คนนะคะ เขาเช็คบิลมา กี่บาทก็แล้วแต่ ถ้าเราจะเฉลี่ยกัน เราก็ต้องเอา มาหารด้วยจำนวนคนถูกปะ เพราะฉะนั้น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยค่ะ คือการ เอาจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะ พี่จะใช้คำว่า ซิกมา x ซิกมาคือผลรวมค่ะ ผลรวมของข้อมูลที่เรามีหารด้วย n ขอเขียนเป็นสูตรเต็มๆอีกรอบ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n sigma คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมด n คือ จำนวนข้อมูลนะคะจน จนคือจำนวนนะคะจำนวนข้อมูล สมมุติเรามีอยู่5คนแล้วก็หาร5อะไรเงี้ย ข้างบนเนี่ยคือผลรวม ของข้อมูลค่ะ เดี๋ยวพี่ขอสอนแต่ละตัวให้จบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะยกตัวอย่างแล้วก็ ทำโจทย์ในข้อเดียวกัน แล้วมีทุกค่าเลย จะทำให้ดูนะ ตัวแรกค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยแหละง่ายสุด ทีนี้ตัวที่2นะคะ ก็คือ เปลี่ยนสีนิดนึง <laughs> ตัวที่2ค่ะ คือตัวนี้ MED MED ตัวเป็นตัวย่อนะคะ MED คืออะไร มันคือมัธยฐานค่ะ มัธยฐาน ตัวนี้นะคะมาจากคำว่า median median เนาะ median คืออะไร median ก็คือค่ากลางเหมือนกันค่ะ แต่เป็นค่ากลางแบบบอกตำแหน่ง บอกตำแหน่งว่าตัวไหนอยู่ตรงกลาง ตัวนั้นแหละคือ median แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะหา median ทุกครั้งมีสิ่งสำคัญค่ะ ก็คือ เราจะต้องเรียงข้อมูลก่อน เรียงข้อมูล น้องจะเรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้เรื่องของน้องแต่พี่ขอเน้นว่าจากน้อยไปมากแล้วกัน จากน้อยไป มาก เรียงข้อมูลให้เสร็จนะคะ อันไหนอยู่ตรงกลาง น้องตอบอันนั้นแหละ นี่คือ median ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่น้องต้องรู้อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า MOD MOD คืออะไร MOD นะคะ ก็คือ ฐานนิยม ฐานนิยม ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ นิยมไงเอาชื่อเต็มก่อน MOD มาจาก โหมดค่ะ โหมดฐานนิยม ชื่อมันบอกไปตรงๆแล้วค่ะว่านิยมไงคะ คำว่านิยมคืออะไรคะ อย่างเช่นคนนิยมฟังเพลงแบบไหนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคำว่านิยมเนี่ยก็คือ ชอบอะไร ชอบแบบไหนที่มันเหมือนกัน คนชอบกันเยอะๆอะไรเงี้ย นั่นแหละคือฐานนิยมแต่พี่ขอเสริมนิดนึงนะคะ ฐานนิยมเนี่ย จะตอบได้หลายแบบค่ะMOD MOD จะตอบได้หลายแบบ ยังไง ขอแทรกไปตรงนี้เลยนะคะ <coughs> ถ้าเกิดพี่ บอกว่า 15 18 16 15 14 15 19 แล้วพี่ถามน้องว่า ข้อมูลชุดนี้มี ฐานนิยมเป็นอะไร บอกแล้วไงคะว่าฐานนิยมคือสิ่งที่คนแบบฮิตฮิตกันอะไรอย่างนี้ เฮ้ย ตัวไหนตัวที่เขาฮิตกันวะ อ๋อ นี่ไง 15 15 15 มีตั้ง 3 อันใช่ปะในขณะที่ ตัวอื่นเนี่ยมันมีแค่อันเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เราจะตอบได้เลยค่ะว่า ฐานนิยมโหมดของมันเนี่ยมีค่าเท่ากับ 15 กรณีต่อไปค่ะ ถ้าข้อมูลของพี่คือ 28 29 30 31 มีตัวซ้ำไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีความเท่าเทียมกันหมด ไม่มีการนิยมอะไรเกิดขึ้น เราก็จะต้องตอบว่าไม่มีนะคะ ตอบว่าไม่มีฐานนิยม แบบต่อไปค่ะ ถ้าเกิด ข้อมูลของมันคือ 1 2 1 1 2 2 3 4 5เรามาสังเกตที่ตัวซ้ำก่อนนะคะ เลข 1 มีตัวซ้ำ ซ้ำกี่ตัว 1 2 3 1 มี 3 ตัว ตัวต่อไป 2 มี 1 2 3 เฮ้ย มีซ้ำว่ะ แต่มันซ้ำเท่ากันน่ะ 1 ก็มี 3 ครั้ง 2 ก็มี 3 ครั้ง ถ้าเป็นอย่างนี้ อ้าว มันก็เหมือนเราฮิตเท่ากันใช่ปะ ชอบเท่ากัน งั้นมันมีอะไรที่นิยมสุดๆไหมคะ ก็ไม่มีแต่เราจะไม่ตอบว่าไม่มีนะคะ คือมันมีนั่นแหละที่ฮิตฮิตอะแต่สุดท้ายฮิตเท่ากัน แบบนี้นะคะ เราจะตอบว่า ไม่พิจารณาค่ะ ไม่พิจารณา แล้วแบบสุดท้ายค่ะ ดูนะคะ 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า เฮ้ย ทุกตัว มีอย่างละ2หมดเลยอะ มีการซ้ำเกิดขึ้นนะ แต่ทุกอย่างซ้ำเท่ากันหมดเลย ไม่มีตัวที่เหลือๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้ ก็จะต้องตอบว่า ไม่มีฐานนิยมเช่นกันค่ะ เพราะว่าถือว่าทุกอย่างเท่าเทียมกันหมด ไม่มีการไปเปรียบเทียบกับใครได้ แต่ไอ้ข้อนี้เนี่ยมันยังมีตัวที่เหลือไง เราเลยตอบว่าไม่พิจารณา แต่ข้อนี้นะคะ เท่ากันหมดเลย ฮิตเป็น2เท่ากัน เราจะถือว่ามันเหมือนกันนี้ค่ะ น้องต้องตอบว่าไม่มีฐานนิยม ไม่มีนะ แค่นี้เอง ง่ายใช่ปะ มาคราวนี้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่1นะคะ พี่ขอเปลี่ยนสีหน่อยเนาะ ตัวอย่างที่1อ๋อ คำถามที่ชอบมีเด็กๆหรือผู้ใหญ่นะคะ มาถามพี่ก็คือ พี่ใช้แอปอะไรคะ มีคนถามพี่เยอะมาก พี่ใช้แอป Good Note นะคะ Good Note มันเขียนอย่างนี้แหละ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ใน App Store ใน Play Store ก็น่าจะมีเหมือนกันมั้ง ชื่อแอปนี้นะคะ ใช้ดีมาก ใช้มานานแล้วค่ะ ซื้อครั้งเดียวแล้วก็ใช้ไปได้ตลอดเลย แต่พี่รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยอัปเดตอะไรเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าใช้ดีค่ะ ใช้ดีเลย ถ้าซื้อก็ประมาณ <coughs> 200 กว่าบาทมั้ง ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ลองหาดู แต่แอปฟรีๆมันก็มีเยอะนะคะ ไอ้พวกแอปโน้ตทั้งหลายเนี่ย มาดูข้อนี้ดีกว่า ข้อนี้นะคะ โจทย์ก็คือมีข้อมูลมาให้ค่ะ คือ 4 7 10 9 3 12 7 5 12 แล้วก็ 8 คำสั่งของข้อนี้นะคะ คือพี่ต้องการทุกค่าเลยค่ะ พี่ต้องการ x bar มัธยฐาน median แล้วก็ฐานนิยมโหมด พี่อยากได้ทั้ง 3 ค่าเลยค่ะ น้องต้องหามาให้พี่ทั้ง 3 อย่าง สิ่งแรกที่ง่ายที่สุดนะคะ คือการหา x bar ค่ะ x bar x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ไหม สูตรคืออะไรนะคะ ซิกมา x ส่วน n ซิกมา x คืออะไร ผลรวมของข้อมูลทั้งหมด พี่ก็ต้องเอา 4 บวก 7 บวก 10 บวก 9 บวก 3 บวก 12 บวกไป บวก 7 บวก 5 บวก 12 บวก 8 นะคะ แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ น้องก็นับมามีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวค่ะ อ่ะ 10 ตัว ข้างบนเราก็จับบวกกันนะคะ บนนี้บวกกันได้ 77 แล้วก็หาร 10 77 หาร 10 ก็จะได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ 7.7 เสร็จแล้วค่ะ ได้ x bar แล้ว ง่ายไหม อ่ะ ต่อไปอยากได้ median ใช่ปะ บอกแล้วว่าถ้าอยากได้ median เนี่ยต้องทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก น้องจะต้องเรียงข้อมูลค่ะ อ่ะ เรียงก่อนจากน้อยไปหามาก อ่ะ พี่เรียงให้นะคะ ตัวน้อยสุดคือ 3 4 5 7 7 8 9 10 แล้วก็ 12 อีก 2 ตัว ครบยังเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ครบค่ะ median คืออะไรนะคะ สิ่งที่พี่บอกก็คือ อะไรอยู่ตรงกลางนั่นแหละคือ median ใช่ปะ เออ แล้วเราจะรู้ได้ไงอะอะไรอยู่ตรงกลาง อ่ะ อย่าหาตรงกลางใช่ไหมคะ อย่าเดานะคะ ชอบมีเด็ก อ๋อ คิดว่าตัวเองสายตาดี อ๋อ นี่ไงตรงกลาง ตอบผิดเลยค่ะ อ่ะ ถ้าเอาให้แม่นๆนะคะ น้องตัดงี้ทีละคู่ 1 2 3 4 เอ้า ไหนตรงกลางล่ะคะพี่ ถ้าเกิดมันมีแค่เนี้ย <coughs> น้องตอบอันนี้ได้เลยถูกปะ แต่นี่มันมี2ตัว เฮ้ย ทำยังไงคะ ถ้ามี2ตัว ทำงี้ค่ะ จับ2ตัวเนี้ยบวกกัน แล้วน้องหาร2ได้เลยค่ะ อ่ะ มันก็จะกลายเป็น 7 บวก 8 หาร 2 7 บวก 8 ได้ 15 ใช่ไหม 15 หาร 2 ได้ 7.5 ค่ะ เสร็จ นี่ไง มีเดียน ง่ายปะ มีวิธีดูอีกอย่างนะคะ ก็คือถ้าจำนวนของน้อง ไม่ใช่จำนวนของน้องสิ จำนวนข้อมูลของน้องเป็นเลขคู่ นี่เรามี 10 จำนวนใช่ปะ ให้น้องตัดอย่างนี้นะคะ แล้วเอาตรงกลาง ที่เหลือ2อันเนี่ยบวกกันแล้วหาร2 แต่เมื่อไหร่ที่จำนวนข้อมูลของน้องเป็นเลขคี่ สมมุติน้องมีข้อมูลอยู่ 9 ตัวอะ ตัวที่จะเป็นมัธยฐานเนี่ย พอเราตัดเนี่ย มันก็จะเจอตัวตรงกลาง ถูกไหมคะ สมมุติว่าไม่มีตัวสุดท้ายนี้นะ แล้วถ้าพี่จะหามีเดียน พี่ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตัด 2 3 4 เห็นไหม จะเหลือตรงกลางเป็นมีเดียน ก็คือเลข 7 แต่อันนี้เรามี 10 ตัวไง เราเลยต้องจับตรงกลางบวกกันแล้วหาร 2 ง่ายๆเลยจ้ะ อันสุดท้ายที่ถามก็คือ โหมดใช่ไหมคะ โหมด M เอ้ย เออ ถูกแล้ว โหมดนะคะ มีไหมคะ ฐานนิยม ฐานนิยมเราต้องหาตัวซ้ำใช่ปะพี่ขอไปนับจากข้างบนเลย เลข7น้องมี2ตัวค่ะ เลข12น้องก็มี2ตัว อ้าว ถ้าซ้ำเท่ากัน ฮิตเท่ากัน ถือว่ามีสิ่งที่ฮิตที่สุดปะ ก็ไม่มีใช่ไหม ไม่มี เราก็ต้องตอบว่าไม่มีค่ะ ไม่มีฐานนิยมนะคะ ก็ ถือว่าไม่ยากนะคะน้องเรื่องนี้ พี่ก็อยากให้ทุกคน ทำข้อสอบเรื่องนี้ให้ได้นะคะ บางโรงเรียนก็สอนจบไปแล้ว กำลังจะสอบ ตอนนี้ม.2 เทอม2ใช่ปะ เนี่ยแหละก็จะเรียนเรื่องนี้กัน ใครยังไม่สอบก็ ต้องทำให้ได้นะคะ เรื่องนี้ง่ายมาก พี่ก็ขอให้ทุกคนได้คะแนนเยอะๆ ตอนนี้เราเรียนออนไลน์กันใช่ปะ เราก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจาก โควิดนะคะ แล้วก็ได้เกรดดีๆกันทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคลิปพี่เนี่ยมีประโยชน์น้อง กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่ใหม่ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาลงคลิปให้ดูอีกค่ะ ไปแล้วค่ะ